และวันนี้เราจะมาถ่ายบรรยากาศหนัง Free Fire กันครับ ยังเริ่มถ่ายแล้ว ปรากฏว่าก็เป็นอย่างนี้ โอ้โห มีโซฟาที่นั่ง แล้วก็ภาพลักษณ์ต่างๆ ก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะ แต่หนังยังไม่มีฉายเลย นี่มีตรงนี้อีก เบาะนั่งนั่งได้เปล่า นั่งไม่ได้ครับ นอนโซฟาดีกว่า นอนได้ เอาหวัดดีเพื่อนหวัดดีหวัดดีหวัดดีเพื่อนหวัดดี